แคว้นทรายไหลทั่วแดนดินเต็มไปด้วยทองคำ เล่าขานกันว่าเป็นสถานที่ซึ่งอาทิตย์อัสดง ดวงอาทิตย์คือเพลิงบริสุทธิ์แห่งแสงสุริยา เมื่อตกลงสู่กลางห้วงสมุทรตะวันตก ประหนึ่งไฟต้องน้ำ เสียงเดือดพล่านดังมิขาดสาย ทุกครั้งเมื่อถึงยามบ่ายก่อนพลบค่ำ องค์ราชาจะส่งคนขึ้นไปรัวกลองเป่าแตรบนปราสาทเมือง ประสานเสียงปนเปไปกับคลื่นทะเลเดือด ป้องกันมิให้แรงสถานฆ่าชีวิตเด็กในเมือง กลองที่ตีนี้มีชื่อว่ากลองอาทิตย์อัสดง เดิมพระพุทธเจ้าประทานให้ราษฎรพำนักอย่างสงบสุขได้ด้วยกลองนี้ ผู้คนทั้งแคว้นเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงสร้างพระพุทธรูปทองคำมากมายเพื่อองค์พระพุทธเจ้า และเรียกขานกันว่าแคว้นพระพุทธทองคำ ทว่าผู้ศรัทธาที่มากขึ้นทุกวัน กอบกับวัดที่มีอยู่ทั่ว ผู้คนจึงค่อยๆเชื่อในพุทธศาสนามากกว่ากษัตริย์ องค์ราชาไม่พอพระทัยกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง อัครมหาเสนาบดีตระหนักถึงความคิดของพระองค์อย่างท่องแท้ จึงยื่นฎีกาให้หยุดเผยแผ่พุทธศาสนา และกล่าวว่า พระพุทธเจ้านั้นไม่มีอยู่จริง องค์ราชาจึงมีรับสั่งให้รื้อทำลายวัด ขับไล่ผู้ฝึกตน และเปลี่ยนชื่อแคว้นเป็นแคว้นซือฮาลี หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ไม่นานนัก ในพลบค่ำวันหนึ่ง กลองก็ถูกตีจากบนหอคอยเมือง ฝุ่นปลิวตลบอยู่นอกเขตแดนแคว้น มีแมลงยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน และทำลายหมู่บ้านชายแดนจนย่อยยับ ผู้คนบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน นับแต่นั้นมา ครั้นถึงยามพลบค่ำและกลองถูกตีขึ้น แมลงยักษ์จะปรากฏกาย เหล่าขุนนางและราษฎรพากันกราบทูลว่านี่คือผลกรรมที่หยุดยั้งพุทธศาสนา องค์ราชาจึงจำต้องหยุดเรื่องนี้ และส่งกองทัพใหญ่ไปกำจัดปีศาจ ทว่ากองทัพใหญ่หาใช่คู่ต่อสู้ของปีศาจไม่ สละชีพนับไม่ถ้วนก็ทำได้แค่ขู่ให้กลัวจนล่าถอยไป ยากที่จะกำจัดให้สิ้นซาก โชคดียิ่งนัก มีนักพรตซึ่งผมและขนเป็นสีเหลืองผ่านมายังแคว้นนี้ เขาเป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรม มิอาจทนเห็นความอยุติธรรมได้ จึงช่วยกองทัพใหญ่สังหารปีศาจแมลง องค์ราชาได้ยกย่องเขาเป็นราชครู เขาจึงฝึกตนอยู่ที่แคว้นซือฮาลีนานหลายปี ภายหลังราชครูจากไปทัศนาจร ทราบข่าวว่าพระโพธิสัตว์ได้รับเขาเป็นศิษย์ บัดนี้มีธรรมสถานเป็นของตนเองบนเทือกเขาวายุเหลืองอีกด้วย องค์ราชามักกล่าวเสมอว่านี่แหละคือสวรรค์โปรดปรานผู้ที่ทำความดี เกราะแกร่งแข็งเขายื่นยกขึ้นสูงสุด ทะลวงผุดกลืนชีวิตพิบัติล้น เศียรพระกลับกลายเป็นอัปมงคล แหลกพิกลโพธิสัตว์บนแมลง ปีศาจฟู่ป่าน